อาจารย์เคยบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยเรามีหน้าร้านเท่าไหร่เราเปิดให้เขารู้ให้หมดเห็นไหมครับตอนนี้ธุรกิจเขาเปิดหน้าร้านเต็มที่เลยมีกี่บานเขาเปิดหมดเลย
อืม แล้วลูกค้าเยอะมากเลยเนี่ย
แล้วคนเข้ามาไม่หยุดเลยอ่ะเห็นไหมจากที่เรายืนถ่ายกันอยู่เนี่ยจะมีคนเดินไปมาตลอดเนี่ยอย่างเงี้ยเดินเข้ามาอีกแล้วเห็นไหมครับ
ใช่
กลายเป็นว่าธุรกิจที่เนี่ยผมบอกว่าจะทำมากเท่าไหร่ก็ได้มากเท่านั้นแต่ไม่ทำลูกค้าก็จะเดินเข้ามาตลอดเวลา
อืม
คือหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะ
ค่ะ
มันต้องหน้าสูงหลังต่ำใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยร้านค้าร้านนี้เนี่ยพอดีมันเดินเข้ามา ไอ้ตัวสูงตัวนี้เนี่ยเนินตัวนี้ปกติมันต้องอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
ทีนี้เข้ามาในนี้แล้ว ถ้าโดยปกติบ้านธรรมดาหรือบ้านไม่ได้ตรงกับทิศ ที่ดีที่แก้ได้ อยู่ไม่ได้ฮะเท่าที่อาจารย์จับหลอกแกมาเนี่ยมันเป็นทิศตะวันออกเราจะเห็นป่านี้เวลานี้กี่โมงบ่ายโมง
ค่ะ
บ่ายโมงเราจะเห็นแสงอาทิตย์แสงสว่างเข้ามาอยู่
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าการที่เดินเข้ามาตรงนี้เจอภูเขาลูกหนึ่งเนี่ยแต่ถ้ามีแสงอาทิตย์เข้ามาตรงนี้ ถือว่าตรงนี้มันล้างของมันในตัว
อ๋อ
เป็นไงเป็นไง
มันล้างของมันในตัว
นี่เขาเรียกว่าเป็นทริคและทฤษฎีแต่มันมีโจทย์อะสิเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปดูข้างในมาเนี่ย เขาแยกหลังคากันนะข้างในมีแสงด้วยนะเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน
ข้างในเนี่ยไปดูกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกัน จุดเนี้ย เขาปล่อยให้แสงอาทิตย์เขาลงมาได้เห็นไหม
หลังคาบ้านของคนเราเนี่ย ห้ามมีแสงอาทิตย์เข้า การที่มีแสงเข้าได้อยู่นานๆคุณนี่นอนในบ้านหลังนี้เนี่ยนะเส้นโลยฝอยเนี่ยอันตรายมาก
แต่เท่าที่รู้เนี่ยเจ้าของเขาไม่ได้นอนนี่
อืม
ถ้าคนที่ไม่ได้นอนนี่
ทำธุรกิจอย่างเดียว
มันก็จะ 80% หายไปเลยอ่ะ
ก็ไม่เกี่ยวกับเขา
จะไม่เกี่ยวถ้าคนนี้ไม่ได้อยู่ไม่เกี่ยวข้องเลยไง
อืม
สมมุติว่าถ้าเราเอาหลังคาออกล่ะกลายเป็นว่าสองตึกนี้จะถูกแยกออกจากกันทันทีใช่ไหม
ถ้าเอาหลังคาออกใช้ได้เลยครับ
อ้าว
เห็นไหมนิดเดียว
ก็มีแสงเหมือนกันนะอาจารย์
นิดเดียวแต่ว่าน้ำมันตกลงมาได้ไง
น้ำมันลงได้มันเป็นธรรมชาติไปแล้วไง
มันเป็นธรรมชาติแล้ว
แสดงว่าจุดนี้เหมือนจะดีแต่ไม่ดีแต่สามารถแก้ให้ดีได้ด้วยการเอาหลังคาออก
ใช่ครับ
ใช่ครับให้เป็นตะกางธรรมชาติเลย
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปดูจุดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ออสบอกแต่มาตลอดว่าจุดนี้สำคัญมาก
ครับ
ห้องน้ำค่ะไปดูว่าห้องน้ำที่เนี่
อ๋อเจอเลยครับ
เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน
ยดีหรือไม่ดี
ไปเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ห้องน้ำค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เข้าน้ำยัง
เข้าแล้ว
อ๋อเข้าแล้วนะโอเค
รู้สึกห้องน้ำอันนี้จะมีปัญหาอยู่โดยปกติแล้วถ้าห้องน้ำขนาดนี้
ค่ะ
ณปัจจุบันได้เท่าที่ดูเนี่ย
ค่ะ
ร้านค้าไม่น่าจะมีลูกค้าขนาดนี้
อ๋อ
พอดีเลยเดี๋ยวไปแอบถามเขามาเขาเพิ่งทำมาตอนเดือนเมษายนเอง
อ๋อนี่แสดงว่าเขาไปแก้ไข
เพิ่งแก้ไข
แก้ไข
พอแก้ไขแล้วทำสูงขึ้นเลย
ใช่เพราะแอบถามมาอีกเขาบอกว่าพอดีช่างบอกว่าให้ยกขึ้นเพราะว่าข้างล่างมันเป็นท่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต่อเติมให้ยกสูงขึ้นดีกว่าจะได้วางท่อได้
ค่ะ อืม
ส่วนมากช่างจะเป็นอย่างนี้
อืม
แล้วกลายเป็นว่าคนที่อยู่เสียหาย
ก็อยากได้ทำงานง่ายๆแต่ไม่ต้องทุกข์นะ
อืม
อ่าซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยค่ะห้องน้ำควรจะสูงหรือต่ำกว่าที่อยู่อาศัยคะ
อืม
ต่ำกว่าครับ
อย่าบอกนะคะว่าที่เขาอยู่ได้มายาวนานเป็นสิบสิบปีเพราะว่าส่วนหนึ่งคือห้องน้ำเขาดี
คือเขาอยู่มา10
ใช่
ปี20 ปี50 ปีก็แล้วแต่ถ้าคุณทุบเมื่อไหร่
เริ่มต้นใหม่
ทุกอย่าง จบไปแล้วถ้าหากว่าก็ทำมาถูกแล้วนับใหม่มันก็จะยิ่งแรงขึ้น แต่ถ้าหากว่าทำผิดหรือทำเสียไปถึงปั๊บมันจะหยุดแล้วหยุดแล้วก็ถอยกลับ
อืม ถอยหลัง
ตี่ลี่ต้องหน้าสูงหลังต่ำ
ข้างหน้าเป็นประตูข้างหลังเป็นห้องน้ำ
เพราะน้ำจะได้ไหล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 เข้า
เป็นไงอาจารย์แปลให้เรียบร้อย
หนูอยากให้อาจารย์สองคนมากู้กันทุกเทปเลยหนูรู้สึกว่าแบบได้ข้อมูลเยอะมากเลย
เพราะฉะนั้น
อาจารย์แปลให้ฟัง
คือธรรมชาติเนี่ยอย่าให้มนุษย์เราเข้าใจเรื่องธรรมชาติก่อนว่า
ค่ะ
ธรรมชาตินี่คือธรรมชาตินี่คือไม่ธรรมชาติ
เข้าใจแล้วทำไมอาจารย์ออถึงเก่งมากเพราะว่ามีอาจารย์พ่อที่เก่ง
ครับ
ครับขอบคุณครับ
มากๆขนาดนี้นี่เอง
ก็อย่างเงี้ยครับไปด้วยกันกับคุณพ่อตลอดเวลาเป็น10
ค่ะ
ปี20 ปีไปอย่างเงี้ยเราก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วเราก็คิดแนวทางว่าการแก้ไขแล้วเราก็
ลูก
จริงๆ
ตีความ
ศิษย์
มัน
หมาย
คนนี้เก่งไหมอาจารย์พ่อ
เก่งครับเก่งอยู่แล้วติวให้มาตลอดก็ตามคุณพ่อฝึกงานตลอดในภาคปฏิบัติ
แต่ตอนนี้คุณพ่อต้องไล่เขาออกนะเพราะว่าเขาอะรบกวนเวลารับประทานก๋วยเตี๋ยวของคุณพ่อ
นะ
อาจารย์ฉันเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ฉันอะไรอาจารย์ไม่ใช่พระ
อาจารย์กินหมดแล้วเมื่อกี้
ค่ะเดี๋ยวก็อยากจะให้อาจารย์เนี่ยไปพักรับประทาน อาหารบะหมี่ นะ
อัน
ครับ
อาจารย์จะได้ไม่เหนื่อยเนาะ
นี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยนะคร
ขอบพระคุณคะ
ับสวัสดีคร่ับ
ขอแจ้งข่าวช่องทางการติดตามอาจารย์ธนวันต์และตี่ลี่ฮวงจุ้ยให้ได้ทราบ นับจากนี้ทุกท่านสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ ของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ย โดยอาจารย์ธนวันต์ในเพจใหม่ โดยกดติดตามได้ที่ Facebook ตี่ลี่ฮวงจุ้ย by ธนวันต์จิระเจริญเวชกดเลย แล้วคุณจะได้รู้จักกับตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่มากกว่าคุณเคยรู้จัก